ก็เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงคมนาคมนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ยมีพื้นที่ที่ใหญ่โตระบบระบายอากาศได้ดี เราได้ระดมบุคลากรสาธารณสุขโดยสถาบันโรคผิวหนังรวมทั้งหน่วยงานสนับสนุนทั้งจากกระทรวงคมนาคมหรือจิตอาสาต่างๆมากกว่า600คนรวมแล้วเนี่ยจุดฉีดถึง100จุดที่พร้อมจะให้บริการพี่น้องประชาชนครับ ที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ยก็จะมี4ขั้นตอนมาถึงเนี่ยก็จะมีการวัดอุณหภูมิก่อนนะครับเพื่อเป็นการคัดกรองรับใบแสดงความยินยอมอันนี้ก็จะเป็นจุดแรกแล้วก็วัดความดัน หลังจากนั้นจุดที่2ก็จะเป็นจุดที่ลงชื่อนะครับแสดงความยินยอม มีการตรวจสอบอาการอื่นๆนะครับเช่นมีโรคประจำตัวอะไรไหม จุดที่3ก็จะเป็นจุดฉีดวัคซีนมีบุคลากรสาธารณสุขหน้างานให้บริการอยู่ทั้งหมด100จุดเพราะฉะนั้นเราก็จะทำความเร็วได้ค่อนข้างมาก จุดสุดท้ายก็จะเป็นจุดสังเกตอาการก็ต้องนั่งรอ30นาทีจะมีหน่วยปฐมพยาบาลใหญ่ๆอยู่2หน่วย หลักการก่อนนะครับไม่มี walk in ประชาชนที่มาฉีดเข็ม1เนี่ยเราก็กำหนดว่าวันละประมาณ10,000รายแบ่งเป็น 5,000 คนลงทะเบียนผ่านค่ายมือถือ4ค่าย AIS dtac True แล้วก็ Cat Telecom อีก 5,000 คนเป็นลักษณะองค์กร ที่มีความเสี่ยงแล้วก็อยู่หน้างานจริงๆนะครับเช่นนวดแผนไทยครูคนขายลอตเตอรี่ ย้ำอีกครั้ง 10,000 คนต่อวันไม่มี walk in ครับ ถ้าพี่น้องประชาชนมีคำถามถามมาที่กรมการแพทย์หรือสถาบันโรคผิวหนังก็ได้หรือโอเปอเรเตอร์ค่ายมือถือ4ค่ายเขาตั้ง call center ตอบคำถามพี่น้องประชาชนก็จะเป็นการทำงานร่วมกันทั้งหมด วัคซีนคงมาเป็นล็อตๆนะครับแต่ละเดือนเนี่ยก็ประมาณ 6-10 ล้านโดสจุดไหนที่เป็นจุดระบาดมากๆเนี่ยคงพยายามปูพรมฉีดไปก่อน กระทรวงสาธารณสุขก็พร้อมให้บริการและพยายามจะสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคให้พี่น้องประชาชนชาวไทยมีภูมิคุ้มกันในระดับประเทศเพื่อลดตายลดติดเชื้อนะครับและในที่สุดสามารถเปิดประเทศได้ครับ